สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ เอามากิน <laughs> สุภาษิตได้กินชั่วโมงหนึ่งแม่พี่น้องเอ้ยล่ะยายน้อยสั่วข้าวปุ้น เครื่องกิโลบักใหญ่ใส่กุ้งจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆแม่พี่น้อง พริกเต็มเป็นสวนเป็นถาดนี่คือเก่าละจ้ะ นี่พี่น้องพักมากินอยู่หมองเห็นงานคือเก่าละพี่น้อง แค่รสกับหวานๆ พี่น้องเอ้ยยายน้อยพระท่านตอบคอมเมนต์ผู้ใดเด้อเจ็บตา แม่อัน ไม่ได้ไปซื้อยามา เจ็บตามันแสงโทรศัพท์ยายน้อยจ้องคักโพดที่ไรดอก แต่ยายน้อยสิเข้าไปหาไปเบิ้งพี่เบิ้งน้องอยู่จ้ะ แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋า อืม กินบ่หมดจะว่ากันนะจ้ะหลาย กุ้งตัวใหญ่ๆ ย่านฝนไล่กับพ้องกันพี่น้อง อืม มันไม่มีพื้นที่พี่น้อง โต๊ะบ่มี บูบาบบูบาบเนี่ยได้จ้ะอยู่ข้างนอก ข้าวเหนียวก็มี เจ็บตามันจับตาแดงหมด บอกลูกบอกหลาน ยายน้อยจะให้ลูกให้หลานตอบคอมเมนต์ให้ด้วยจ้ะแต่ยายน้อยก็อยู่น้ำเขาน่ะ เจ็บตาไหมพี่น้อง ลืมบอก ข้าวเศร้าจากข้าวเศร้า นั่งกินอยู่ข้างหลังจ้ะ <laughs> ผักเจ๊น้อยกับ จานน้อยไร ฮ้อนจ้ะเปิดพัดลม อืม นี่คือก่อนหรอพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองจ้ะ พกของมานำ มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องจ้ะ อืม อืม แน่นอนอ้วนขึ้นครับ ทั้งกินทั้งเบานะพี่น้อง มันนอนแล้วจ้ะ เอาผักอยู่ในตู้เย็นละมั่ง อ้วนแห้ง เสียครับมันละ แจงจะเป็นไง <laughs> อืม ตัวใหญ่พี่น้องนะ อืม ข้ามเป็นมัดมัดทั้งหย่อนทั้งยาน ใบทลาพี่น้องจ๋าอืม พักเยอะหน่อยมาเน่ามัน ตามไว้นะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็อยากนุ่มอยากสาวเท่านั้น ยังไงอะไรเขาเกิดโดนเรา <laughs> ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้อจ้ะที่มา คอยเป็นกำลังแรงใจให้ยายหน่อย ซอยดันซอยเชียร์กันเนาะพี่น้องเนาะ จะถิ่มจะปล่อยกันเด้อจ้ะ เจ้าที่อยากจะงามบ่ พาแม่ค้า เห็นรถเห็นกับเขามาบ่ท่านมานิดหน่อยเลย กินก่อน มันจะซื้อไก่ย่างเพื่อน้ำไหมจ้ะ เอาตะกุงนี่นะนะพี่น้อง เอาส่งแก้ว กระดาษสูมวนหนึ่งหน่อยใส่ได้สองมือ ใส่ผู้เดียวเลยนี่ พี่น้องเอ้ย ถาดบางไง มันน้อยๆเห็นอย่างน้อยๆเห็นหลายรถ บางทีก็ แปดส่วน ฮ้อนจ้ะเปิดพัดลม ขายบักพร้าวอ่อน พี่ลูกหาสิบสิบลูกร้อยพันนะวะ <laughs> ถ้ากับบ่มีหยังพี่น้อง ซื้อต้นหอมกับ ผักบุ้ง กับแครอทจ้ะ อันนี้ก็ผักเหลือๆในตู้เย็นขนมา ผู้ใดผ่านแล้วมีหนังขายยาแล้วก็ดีใจน้ำเด้อจากพี่น้องจ้า นิดหน่อยเข้าไปหาไปเบิ้งไปยามก็ ไปซื้อหนังไปซื้อยามากินน้ำจ่า <laughs> ผู้ใดมีหนังขายยาแล้วนิดหน่อยก็เข้าไปซื้อ ก็คือส่งให้ลูกได้วะ พี่น้องยายน้อยจะได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วล่ะจ้ะ ลอยมากินข้างหลัง ว้ายทั้งเผ็ดพร้อมไหมพี่น้องยายน้อยก็สิกินต่ออยู่ดอกพูดจานโจโกอยู่เนาะยายน้อยก็กินหมดไหม แดดแห้งๆเลยจ้ะ อืม เผ็ดค่ะพี่น้องเอ้ยหูอยู่ว่าเผ็ดแห้งใส่ใส่หลายเนาะหูว่าสิเผ็ดใส่เฮ็ดหยังหลายสิว่าเนาะ <laughs> คนเฮามัน หลายคนหลายความเบาเนาะพี่น้อง กุ้งยี่โตกับสิลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ หัวเบาออกพี่น้อง ตำหลาย อืมเจ็บตา ตาแดงไหมพี่น้องน้ำตาไหลอยู่ตลอด ล้างตาแล้วก็แล้วโอ้ย ขอโทษจ้ะ <laughs> อิ่ม ฟังแพ้กันทุกนี่ ขอบอกมาพี่หน่อยบอกมาจะยังหัวขวนควายเด้อ <laughs> แล้วจะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันยายหน่อยก็ ยายหน่อยพาพี่พาน้องมากินข้าว ที่หมอให้งานจ้ะ ตำซั่ว ซั่วกระปุ้นกุ้งสดจ้ะ แล้วก็พักนึงนะพี่น้อง ก็บรรยากาศ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่หน่อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ